สวัสดีครับ ผมเอฟธนาธิปนะครับ วันนี้ก็ได้ซื้อพระมาหนึ่งชุดนะครับ ก็จะมาทำคลิปแบ่งปันให้ชมนะครับว่าอันนี้เป็นบล็อกอะไรนะครับ วันนี้ก็ได้เช่าเสมา ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ ชุบนิกเกิลนะครับ อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ เป็นบล็อกแขนโตยันชิดนะครับ เป็นข้างปั๊มนะครับ ถ้าจะนิยมสุดนะครับ ก็จะเป็นข้างเลื่อยนะครับ แต่อันนี้เป็นข้างปั๊มนะครับ เป็นยันใหญ่นะครับ วันนี้ได้เช่ามาแปดเหรียญนะครับ แปดเหรียญ มาดูความงามกันนะครับ มาดูความสวยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแขนโตนะครับ ที่เห็นเป็นผิวเหลืองๆ อันนี้เป็นผิวน้ำทอง ประหลอดน้ำทองนะครับ เป็นผิวเดิม เป็น ถ้าผิวแบบนี้จะเป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะครับ นี่นะครับ แขนโตเห็นไหมฮะ แขนใหญ่นะครับ บางคนก็เรียกแขนใหญ่นะครับ ผิวแบบนี้นะครับ หรือว่าบล็อกนี้นะครับ จะออกมาจากซองกระดาษเท่านั้นนะครับ ซองแก้วนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นซองแก้วกระดาษนะครับ แต่อันนี้เจ้าของเขาแกะซองแก้วทิ้งไปนะครับ ผมแต่ไม่เป็นไรนะครับ เขาไม่รู้นะครับ ราคาก็ต่างกันไม่มากนะครับ อยู่ที่ความสวยของพระ ข้างปั๊มเห็นไหมครับ ข้างปั๊มตัดฉีก ถ้าเป็นข้างเลื่อยจะแพงเลยครับ แพงกว่านี้นะครับ อันนี้ข้างปั๊มนะครับ ตัดฉีกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ได้มาแปดเหรียญเลยนะ ดูนะ ดูผิวนะ น้ำทองประหลอดเดิมๆเลยนะครับ ออกจากซองเลยนะ อันนี้นะ นะครับ ดูขอบตัดนะครับ อันนี้จะมีตะไบแต่งนิดหน่อยนะครับ เก็บรายละเอียดนิดหน่อย ห่วงนะครับ ตามที่เคยทำคลิปให้ชมนะครับ ห่วงต้องเป็นวงรีนะครับ แล้วก็จะมีเส้นยืดโลหะนะครับ ในห่วงนั้นมีเส้นวิ่งเห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวตัดอย่างนี้ดูง่ายเลยนะฮะ นี่เทียบให้ชมนะครับ ตัดหยาบแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ ตัดครึ่งแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ ตัดครึ่งแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดครึ่งแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ นี่ท่านใดมีนะครับ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ หรือส่งมาตีราคาขอคำแนะนำได้นะครับ ถ้าเป็นแขนโตยันชิดหนังสือใหญ่นะครับ พร้อมซองแก้วเดิมๆนะครับ ข้างปั๊มนะครับ ผมยินดีรับเช่า สามพัน บวกลบเลยนะครับ อยู่ที่สภาพนะครับ ถ้าสวยมากๆก็ขยับขึ้นไปได้นะครับ นะครับ ท่านใดมีนะครับ ก็สามารถส่งมาให้ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้ชมนะครับ ที่อยู่ส่งมานะครับนะ ส่งมาตีราคาได้หรือว่าขอคำแนะนำได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ